เอาเลยครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะฮะก็วันนี้อยู่กับผม Loli_Anime กันอย่างเคยนะฮะก็วันนี้จะมาแนะนำอนิเมะเรื่องหนึ่งนะผมก็ พอดีไปเจอมาผมก็ในเว็บนะ มาได้ตอนหนึ่งก็ เรื่องนี้เนี่ยผมสนใจอย่างหนึ่งเลยนะฮะนางเอกแม่งผมขาวเว้ยนะเรื่องนี้ เป็นอนิเมะเฮ้ยเป็นอนิเมะมาใหม่ด้วยกันนะฮะก็ใครอยากจะรู้ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ไปดูกันเลยครับไปเลย
I'm dusting off the ash from us. This war is finally over. You want me trapped back in the past. You think I'll sink and suffer.
เอาเลยครับผมก็วันนี้ผมจะมาแนะนำอนิเมะที่มีชื่อว่า โรฮุเดนาชินั่นเองนะฮะก็เรื่องย่อเนี่ยกล่าวถึงซิสเซนาเด็กสาวที่มุ่งมั่นจะเป็นจอมเวทหลังจากอาจารย์ที่เขาเคารพได้เกษียณลงเธอกลับต้องมาเรียนกับอาจารย์ชั่วคราวแบบเกรนที่ถูกคัดเลือกจากจอมเวทที่เก่งที่สุดในศึกษาแห่งนี้แต่คนขี้เกียจแบบเกรนกลับไม่สนใจที่สอนแบบอาจารย์ธรรมดานะฮะก็เรื่องย่อเนี่ยประมาณนี้เลยนะฮะก็ให้สรุปก็คงจะเป็นแบบ ซิสเซนาผมก็คือเด็กผู้หญิงผมขาวนั่นเองครับก็เธอเนี่ยอยากจะเป็นจอมเวทนะผมก็เลยมาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้แต่อาจารย์ที่เขาเคารพเนี่ยได้เกษียณลงครับก็เลยต้องให้เกรนนะผมก็คือพระเอกของเรานั่นเองมาสอนแทนนะแต่เกรนแม่งแบบเป็นคนขี้เกียจไงก็เลยสอนแบบ คนขี้เกียจอะนะก็สอนแบบหลับตอนสอนอะไรเงี้ยมาโรงเรียนสายอะไรเงี้ยนะก็ ราวๆนี้แล้วกันนะฮะก็ แค่นี้แหละไม่มีอะไรจะบ่นก็มีตัวอย่างมาให้ดูด้วยแล้วกันนะอีกแล้วแต่เป็นตัวอย่างภาคไทยนั่นเอง ก็ถ้าใครอยากให้ผมแนะนำอนิเมะเรื่องอะไรก็ขอมาได้ใต้ล่างคลิปนะครับก็สำหรับวันนี้ see you again บ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าจ้า
Think it twice, then you'll see the truth. I don't work like that, I just bounce back from the heartbreak. When we fell apart, I hit restart, made it okay. It's like, who's that? Who's that? It's me. I'm back. I'm moving up while you're still stuck in the old days. I'm bouncing back again. I don't work like that, I just bounce back from the heartbreak.
When we fell apart, I hit restart, made it okay. Who's up? Who's there? It's me. I'm back. I'm moving up while you're still stuck in the old days. I'm bouncing back again. I'm bouncing back again. I'm bouncing back again.
ที่นี่คือเมืองที่อยู่ทางใต้ของจักรวรรดิอัลซาโน แฟจิเท เมืองนี้ได้ถือกำเนิดขึ้นพร้อมกับโรงเรียนเวทมนต์จักรวรรดิอัลซาโน และเจริญเติบโตมาด้วยกัน
เลวร้ายที่สุดเลย ที่รับคนว่างงานแบบนี้เข้ามา
อาจารย์ของโรงเรียนนี้ที่มาสาย ไม่เคยมีมาตั้งแต่สมัยก่อนเลยนะ
เนื่องจากเป็นเหตุการณ์ฉุกเฉิน ได้รับหน้าที่ดูแลห้องนี้มาน่ะเกลนเรดัสครับ เป็นคนไม่ได้ความตัวจริงเลย
อะไรของหมอนั่นเนี่ย ทั้งที่ฉันยังต้องเรียนเวทมนต์อีกตั้งเยอะตั้งแยะแท้ๆ
น่ามีคนแนะนำเขาเข้ามาน่ะนะ
ฮะ เดี๋ยวก่อนสิ
พวกเธอเป็นนักเรียนของโรงเรียนเวทมนต์ละสิคาบเรียนเริ่ม 8:40 ถ้าไม่รีบแล้วก็เดี๋ยวสายเข้านะ
แต่เนื้อต้องตัวเด็กผู้หญิงแบบนี้ไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะเลวที่สุด
ปล่อยผมไปเถอะครับ ผมไม่อยากทำงานที่นี่จริงๆนะ
นี่คุณยังเป็นอาจารย์อยู่หรือเปล่าคะ
แค่พาร์ทไทม์เองอะ
ตัวของฉันน่ะ จะไม่ยอมอยู่ภายใต้ คนที่ทำให้เวทมนต์เสื่อมเสียแบบคุณค่ะคำท้านั่นคุณจะยอมรับไหมคะ
ก็เอาสิ ฉันรับคำท้าประลองนั่นของเธอก็ได้ ฮะ อาจารย์ผู้ไม่ได้ความกับบันทึกต้องห้ามแห่งอากาชิให้เสียงภาษาไทยโดย Party Time Studio เดี๋ยวฉันจะสอนเวทมนต์ที่แท้จริงให้เธอเอง